สวัสดีครับผมนักเรียนทุกคนนะครับผม ต้อนรับสู่หัวข้อแรกนะฮะของวิชา Four Generation นะฮะ ESC 625 นะครับผมหัวข้อแรกนะฮะในวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เป็น overview ฮะเป็นภาพรวมของประวัติศาสตร์ที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้นะครับก็คือสงครามเย็นนั่นเองนะฮะก็คือยุค ช่วง period ที่มันเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงนะครับผมมันก็จะเกิด period ที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงของสงครามเย็นไอ้ช่วงของสงครามเย็นเนี่ยมันก็จะมีจุดเปลี่ยนทางการเมืองหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็จุดเปลี่ยนทางเศรษฐกิจหลายๆอย่างแล้วก็เป็น เขาเรียกไงฮะเป็นปรากฏการณ์เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดสร้างความเป็นชาติเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในช่วงของ เทอม2เนี่ยเราจะเห็นหัวข้อหลายๆอย่างที่มันมีความแบ่งแยกเป็นประเทศมากๆขึ้นนะฮะแล้วก็จะเป็นรายละเอียด detail ที่มันมากกว่าในหัวข้อประเด็นทางประวัติศาสตร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเรียนเรื่องของฮิปปี้ยุคบุปผาชนเรื่องของการเมืองการปกครองต่างๆ14 ตุลา 6 ตุลา พฤษภาธมิฬอันนี้ในประเด็นของ ประวัติศาสตร์ไทยใช่ป่ะครับแต่ถ้าเป็นในประเด็นของตะวันตกมันก็จะมีในเรื่องของ สหภาพโซเวียตนะครับเรื่องของสงครามตัวแทนเรื่องของสงครามตะวันออกกลางนะครับผมเรื่องของ จีนญี่ปุ่นซึ่งแต่ละประเทศแต่ละเหตุการณ์นะฮะมันก็จะมีบริบทมีความสำคัญในตัวของมันเองนะครับผมแต่โดยภาพรวมแล้วมันก็จะเป็นช่วง period ของสงครามเย็นนะครับผมพูดง่ายๆฮะถ้าหลายๆคนเอ๊ะคิดถึงว่าสงครามเย็นคืออะไรใช่ไหมแน่นอนพวกเราคิดถึงว่าเป็นการแข่งขันหรือความขัดแย้งทางด้านอุดมการณ์ทางด้านการเมืองใช่ปะครับระหว่างโลกของประชาธิปไตยนะฮะนำโดยฝ่ายของสหรัฐอเมริกานะครับผมกับฝ่ายค่ายของคอมมิวนิสต์นะครับผมนำโดยสหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับผมแต่ไม่ได้เป็นสงครามที่เกิดการปะทะกันดุเดือดระหว่างสหรัฐอเมริกากับโซเวียตนะครับผมแต่จะเป็นเรื่องของการแข่งขันการทางด้านอุดมการณ์ทางด้านการเมืองฮะแล้วก็อุดมการณ์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับผมเพื่อโฆษณาชวนเชื่อให้ประเทศต่างๆเข้าร่วมมาอยู่ฝ่ายเดียวของตัวเองนะครับผมนอกจากนั้นมันก็จะมีหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นสงครามตัวแทนใช่ปะฮะมีการ support หนึ่งประเทศแต่อาจจะมีการเมืองการปกครองออกเป็น2ระบบก็คือระบบคอมมิวนิสต์กับระบบของประชาธิปไตยนะครับผมเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกันนะฮะอาจารย์ไม่ได้บอกว่าผมคิดว่าเฮ้ยคอมมิวนิสต์ดีหรือว่าประชาธิปไตยดีกว่านะโอเค อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์หรือว่าพวกเรานึกถึงว่าเฮ้ยถ้าอาจารย์พูดถึงว่าสงครามเย็นคืออะไรใช่ป่ะฮะ นะฮะมันก็จะหนีไม่พ้นจากสิ่งเหล่านี้ฮะความขัดแย้งอุดมการณ์ทางด้านประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์นะครับผม สงครามตัวแทนนะฮะการสะสมอาวุธนิวเคลียร์ก็ถือว่าเป็น ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งทางด้านการเมืองที่มันเกิดขึ้นนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยรัสเซียสะสมอาวุธนิวเคลียร์ หรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็มีเกาหลีเหนือ อินเดีย จีนนะครับผมรวมถึงสหรัฐอเมริกาก็มีข่าวเรื่องของการสะสมอาวุธนิวเคลียร์อีกเช่นกันนะครับผม ม่านเหล็กนะฮะหมายถึงสหภาพโซเวียตม่านไม้ไผ่หมายถึง จีนใช่ป่ะฮะซึ่งมันก็จะมีความหมายของมันเช่นถ้าม่านไม้ไผ่ก็จะเป็นเรื่องของการปฏิรูปในรูปแบบของ เกษตรกรรมโดยเหมาเจ๋อตุงนะฮะม่านเหล็กก็จะโดยสตาลินนะฮะในเรื่องของอุตสาหกรรมนะฮะซึ่ง concept คอมมิวนิสต์ของแต่ละประเทศก็แตกต่างกันขึ้นอยู่กับการปรับใช้ในสังคมนั้นๆนะอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือความหมายของ Cold War ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าเราสามารถไปอ่านเองได้นะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะแต่มันเป็นความขัดแย้งแบ่งออกเป็น2ฝ่ายชัดเจนนะฮะเป็นอุดมการณ์ทางด้านการเมือง ประเทศใดจะฝักใฝ่ฝ่ายกลางได้ไหมก็ย่อมได้นะครับผมแต่ก็จะ มันจะต้องมีเอียงไปทางไหนทางหนึ่ง ด้วยแหละนะฮะรวมถึงประเทศไทยนะครับผมที่มีการเข้ามาของคอมมิวนิสต์แต่เราให้การสนับสนุนของเรื่องของประชาธิปไตยอย่าง จริงจังนะฮะตั้งแต่ประมาณปี 1960 นะฮะในยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับผมก็มีการขยายตัวของสหรัฐอเมริกา support ในเรื่องของเงินเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆทำให้ประเทศไทยมีการพัฒนาขึ้นในยุคของสงครามเย็นแล้วก็เป็น hub ของ ท่าเรือของสหรัฐอเมริกานะฮะในการที่จะ เอากองทัพเนี่ยไปโจมตีในแถบอินโดจีนไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวเวียดนามนะครับในยุคของสงครามเวียดนามโดยประมาณนี้นะ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆนะฮะประเทศไทยสีฟ้านะครับผม support เรื่องประเทศในกลุ่มประชาธิปไตยนะครับผม โดยประมาณนี้สีแดงก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่รัสเซียยุโรปตะวันออกและก็อยู่ที่จีนนะครับ โอเคสาเหตุของการเกิดสงครามเย็นนะครับผมอันแรกค่ะประเด็นหลักก็คือความขัดแย้งด้านอุดมการณ์ทางการเมืองนะฮะ ระหว่างสองค่ายนะครับผมแล้วเราก็มาดูว่าแล้วสาเหตุของการขยายตัวของคอมมิวนิสต์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับผมหลายๆคนอาจารย์เชื่อว่าถ้าอาจารย์พูดถึงคอมมิวนิสต์ปุ๊บเนี่ยหลายๆคนเราก็แบบว่าคิดว่าคอมมิวนิสต์นี่ โอเคไหมเหมาะสมไหมนะฮะมันเป็นการตั้งคำถามนะครับผมในปัจจุบันหรือแม้แต่ในอดีตก็ตามนะครับผม มันก็อาจจะแล้วแต่มุมมองนะคะแล้วแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นๆนะมันก็ตอบไม่ได้ใช่ปะฮะแต่ก็จะมาเล่ากันว่าทำไมลัทธิคอมมิวนิสต์ถึงขยายตัวเร็วนะครับผมเพราะว่าอะไรหนึ่งฮะ คอมมิวนิสต์ based on แล้วหลักๆเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของความเท่าเทียมกันใช่ปะฮะ พื้นฐานคาร์ล มาร์กซ์นะฮะหรือว่า Communist Manifesto โดยคาร์ล มาร์กซ์ที่มันเกิดขึ้นประมาณ ปี 1870 เนี่ยฮะ ก็คือการสร้างสังคมแบบอุดมคติก็คือเกิดความเท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจสังคมและชนชั้นเกิดขึ้นนะครับผม แต่คนที่นำแนวคิดของคาร์ล มาร์กซ์มาประยุกต์ใช้คนแรกก็คือวลาดิเมียร์ เลนิน ประธานาธิบดีของสหรัฐของขอโทษฮะของรัสเซียนะครับผมนำมาใช้นะฮะหลังการปฏิวัติรัสเซีย นะฮะ 1918 นะครับผมนำมาใช้เป็นประเทศแรกนะครับผมเอาแนวคิดที่ว่าเฮ้ยคนในสังคมต้องเท่าเทียมกันนำมาใช้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วประเทศ ที่มีการขยายตัวของคอมมิวนิสต์จะเป็นประเทศที่ประสบปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับผม แน่นอนฮะข้าวยากหมากแพงประเทศไทยก็เศรษฐกิจตกต่ำใช่ไหมฮะหลังสงครามโลกครั้งที่2เกิดยุคข้าวยากหมากแพง หลายๆประเทศก็เกิดยุคข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจตกต่ำอิทธิพลของโซเวียตก็เข้ามาของจีนก็เข้ามาทำให้เกิดการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ประเด็นนี้อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงจีนเดี๋ยวจะไปลงรายละเอียดอีกทีในหัวข้อย่อยนะครับผมอะไรประมาณนี้ ประกอบกับฮะหลายๆประเทศนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับผมได้รับเอกราชจากเจ้าจักรวรรดินิยมนะครับผมก็เลยถูกการแทรกแซงโดยโซเวียตและจีนนะฮะแล้วก็อีกส่วนนึงก็ถูกการชักจูงโดยสหรัฐอเมริกาโดยประมาณนี้นะครับผม ฮะ ครับอันนี้เป็นลักษณะของโควอร์ฮะสงครามเย็นฮะ ลักษณะสำคัญอันแรกก็คือการแข่งขันการสร้างพันธมิตรทางทหารนะฮะผ่านองค์กรต่างๆเช่น North Atlantic Treaty Organization นะฮะหรือว่า NATO นะครับผม Warsaw Pact นะครับผมเป็น ความขัดแย้งถ้า NATO เป็นฝ่ายของประชาธิปไตย Warsaw เป็นฝ่ายของคอมมิวนิสต์นะครับผมอันที่2การแข่งขันด้านอุดมการณ์ทางการเมืองนะฮะผ่านรูปแบบของการสนับสนุนด้านเศรษฐกิจเช่นแผนการมาร์แชล วาทะทรูแมนนะฮะของสหรัฐอเมริกานะครับอันที่3ครับการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีด้านอวกาศและการทหารนะฮะเช่นการสร้างยานอวกาศไปดวงจันทร์การแข่งขันระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาเช่นสปุตนิกแผนการโครงการอพอลโลต่างๆนะครับผม สุดท้ายฮะการทำสงครามตัวแทนในประเทศอื่นๆที่มีความขัดแย้งทางด้านการเมืองความขัดแย้งทางด้านการปกครองฮะเช่นสงครามเวียดนามสงครามเกาหลีซึ่งอาจารย์จะลงรายละเอียดอีกทีนะ และแต่ละประเทศเขาก็จะมีเอกลักษณ์นะครับผมเราอาจารย์จะลงรายละเอียดซึ่งหัวข้อวันนี้ก็คือเป็นการพูดภาพรวมนะครับผม ประมาณนี้ นะโอเคฮะเรามาดูกันนะฮะหลังสถานการณ์โลกนะฮะหลังสงครามโลกครั้งที่2ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม นะฮะหลังสงครามโลกครั้งที่2ฮะที่เยอรมันแพ้นะครับผม พอเยอรมันแพ้ปุ๊บนะฮะ แน่นอนฮะชาติตะวันตกเข้ามาปกครองครอบครองเช่นอังกฤษนะฮะสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสนะฮะในภาพด้านซ้ายส่วนเยอรมันตะวันออกเป็นของ USSR สหภาพโซเวียตนะครับผมซึ่ง ใน USSR กรุงเบอร์ลินก็อยู่ในสหภาพ ก็อยู่ในพื้นที่ของสหภาพโซเวียตนะฮะมันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่ามันเป็น พื้นที่ที่แบบว่าเป็น ดินแดนที่แบบว่ามี2ส่วนก็คือในเบอร์ลินจะมีเบอร์ลินตะวันตกกับเบอร์ลินตะวันออกเบอร์ลินตะวันตกก็จะเป็นของฝ่ายประชาธิปไตยก็คือกลุ่มคนที่อยากมาอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะส่วนเบอร์ลินตะวันออกก็อยู่ฝ่ายของคอมมิวนิสต์นะครับผมซึ่งจากเบอร์ลินตะวันตกเนี่ยสามารถเดินทางนั่งเครื่องบินนะฮะมายัง โลกของฝั่งเสรีได้นะครับผม เยอรมันสาเหตุที่ถูกแบ่งนะฮะเพราะว่าแพ้ในสงครามนะฮะทางกลุ่มประเทศต่างๆที่เป็นผู้ชนะในสงครามก็ทำข้อตกลงพอสดัม ยึดครองเยอรมันแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับผมประมาณนี้นะ โดยใช้นโยบาย 4D นะครับผมได้แก่ฮะอันแรกฮะ demilitarization ก็คือยกเลิกระบอบทหารในเยอรมันนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดระบอบนาซีอีกครั้งหนึ่งนะครับอันที่2ล้มเลิกอำนาจทางการผลิตและอุตสาหกรรมนะครับเพราะเห็นว่าอำนาจทางการผลิตและอุตสาหกรรมเป็นตัว support ทำให้เกิดการผลิตอาวุธต่างๆนะครับผมอันที่3การทำลายลัทธินาซีให้สิ้นซากนะครับผมเพราะว่าเฮ้ยมองว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะฮะอันที่4ฮะส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับผม นะฮะ โดยมีผู้นำครับเผื่อว่าเราเอาไปสอบเข้ามหาลัยเนาะของอังกฤษฮะอาร์ตลีนะฮะของสหรัฐอเมริกาก็คือประธานาธิบดีทรูแมนนะฮะส่วนของรัสเซียตอนนั้นก็คือโจเซฟสตาลินนะฮะทำข้อตกลงกันนะครับผมโดยประมาณนี้นะ โอเค พอหลังจากที่รัสเซียยึดครองเยอรมันปุ๊บเนี่ยฮะในโซนของ ยุโรปตะวันออกที่ถัดไปจากเยอรมันใช่ปะก็จะเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตพูดง่ายๆประเทศในยุโรปตะวันออกนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอมมิวนิสต์นั่นเองนะฮะเขาเรียกว่าปฏิบัติการรุกยุทธศาสตร์เบอร์ลินนะครับผมโดยกองทัพแดงนะ อะไรประมาณนี้พอหลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดปุ๊บนะฮะ มีการเกิดขึ้นของ United Nations หรือว่าองค์การสหประชาชาตินะครับผมเป็น เวทีฮะที่ใช้เจรจาความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือว่าไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นนะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดการทำสงครามหรือว่าการลุกรานซึ่งกันและกันนะฮะก็คือเป็นที่มาของ UN นะครับผมซึ่งสำนักงาน UN ก็อยู่ในประเทศไทยอีกเช่นกันนะฮะ สาเหตุที่ทำไมอยู่ในประเทศไทย ไปหาเอาเองนะ <laughs> ส่วนหนึ่งก็คือเราเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้น UN จึงตั้ง สมัชชาใหญ่นะฮะมาตั้ง branch หลักๆอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะที่หน้าสะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับผมโดยประมาณนี้ นะครับโอเค ประมาณนี้นะ โครงสร้างขององค์การสหประชาชาตินะก็จะมีสมัชชาใหญ่นะตรวจสอบงบประมาณค่าใช้จ่ายของโครงการของสหประชาชาตินะฮะอันที่ 2 คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติดูแลด้านสันติภาพและความมั่นคง นะครับผมสุดท้ายฮะคณะมนตรี เศรษฐกิจและสังคมฮะดูแลด้านสิทธิมนุษยชน สตรีเด็กยาเสพติดต่างๆฮะก็จะเป็น ประเด็นหน่วยย่อยในสังคมนะครับผม ครับผมโดยมี 5 ประเทศสมาชิกถาวรนะฮะได้แก่ รัสเซียนะครับ 1 2 สหราชอาณาจักร 3 ฝรั่งเศส 4 สหรัฐอเมริกา 5 จีนนะจะเห็นว่าเป็นกลุ่มประเทศใหญ่ๆนะครับผมและก็เป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจและมีบทบาทในช่วงของสงครามโลกครั้งที่ 2 จะเป็นสมาชิกถาวรณขณะนั้น นะครับผมในประมาณนี้และช่วงหลังประเทศไทยก็เข้าร่วมนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นภาพของค่ายตะวันออกเนาะเป็นเรื่องของการขยายตัวของคอมมิวนิสต์นะครับผม ในหลาย ๆ ประเทศนะในยุโรปตะวันออกฮะเขาเรียกว่าเป็น satellite state นะฮะรัฐดาวเทียม ใช่ปะเหมือนแบบว่าเฮ้ยวงโคจรอยู่รอบ สหรอบรัสเซียเป็นบริวารของรัสเซียนะครับผมพูดง่ายๆเป็นแนวกันชนนะฮะก็จะเป็นพวกนี้ฮะชื่อประเทศที่อาจารย์โชว์ครับโปแลนด์เชโกสโลวาเกียฮังการีโรมาเนีย บัลแกเรียยูโกสลาเวียนะครับผมหลายๆประเทศนะฮะซึ่งสถานการณ์ในค่ายตะวันออกนี้ก็เป็นคอมมิวนิสต์หมดแล้วนะฮะตั้งแต่ ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ยิ่งมาปะทุหนักหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ โดยคนที่ แบบว่าไงฮะ propaganda และก็มีการขยายตัวของกองทหารเข้าไปยึดครองในแถบ ยุโรปตะวันออกฮะภายใต้การนำของโจเซฟสตาลินฮะก็คือคนคนนี้นะฮะผู้นำของรัสเซียนะครับผมคนที่2นะฮะหลังจากมีการปฏิวัติรัสเซียเกิดขึ้นเนาะ นะครับผม ประมาณนี้ โดยเขาก็เป็นลัทธิที่เขาว่ามาร์กซ์เลนินนะครับผมเป็นเผด็จการชนชั้นกรรมาชีพนะครับผม เฮ้ยขอโทษมาร์กซ์เลนินเป็นผู้พ่อมาร์คสตาลินเป็นผู้ลูกนะฮะเลนิน support ด้าน agriculture เกษตรกรรมนะฮะ สนับสนุนพวกกรรมอาชีพส่วนสตาลินนะฮะจะเป็นในเรื่องของการปฏิรูปทางด้านอุตสาหกรรมนะฮะเพราะว่าประเทศต้องมีการพัฒนาใช่ไหมฮะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2การพัฒนาอุตสาหกรรมทำให้ มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจในทางที่ดีขึ้นในขณะเดียวกันก็พัฒนาเรื่องของอาวุธเช่นกันนะฮะแตกต่างกัน นะครับผมซึ่งนโยบายของต่างประเทศของสตาลินนั้นนะครับผมก็คือ แข็งกร้าวเลยฮะต่อสหรัฐอเมริกาณขณะนั้นและก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับลุงเหมาเจ๋อตุงนะฮะของประเทศจีน และเป็นคนที่สนับสนุนทำให้เหมาเจ๋อตุงฮะก้าวขึ้นมาเป็นท่านผู้นำของจีนนะฮะในช่วงปี 1949 หลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง และสนับสนุนให้เหมาเจ๋อตุงเนี่ยเอากองทัพเนี่ยฮะขับไล่กลุ่มของพรรคก๊กมินตั๋งโดยการนำของเจียงไคเชกนะฮะทำให้เจียงไคเชกต้อง ลี้ภัยไปอยู่ที่ไต้หวันนะฮะอันนี้ก็เป็นที่มาของการแตกระหว่างจีนกับไต้หวันนะฮะสาเหตุที่ทำไมไปไต้หวัน เพราะว่าพื้นที่เกาะของไต้หวันเป็นพื้นที่ที่สหรัฐอเมริกาเคยยึดครองในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้อ่ะ ก็เลยเป็นพื้นที่ที่แบบว่า เหมาะแก่การลี้ภัยนะฮะอยู่ไม่ไกลจากจีนเพราะว่าถูกปกครองโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2เป็นพื้นที่ ยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะฮะก็เลยเป็นที่มาของไต้หวัน นะอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค นั่นแหละอันนี้ก็เป็นนโยบายเนาะเป็น ผู้นำสนับสนุนกับเหมาเจ๋อตุงนะครับผมด้านการทหารบ้างฮะสตาลินก็ได้ จัดตั้งหน่วยข่าวกรองต่างๆนะฮะไปสืบราชการในประเทศแถบยุโรปตะวันออกฮะเขาเรียกว่าโคมินฟอร์มนะฮะควบคุมพรรคคอมมิวนิสต์นะครับผม เกิดลัทธิสตาลินนะฮะพัฒนาอุตสาหกรรมที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นะครับผม สนับสนุนกองกำลังทหารเข้าแทรกแซงทางการเมืองนะครับผมโดยประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ